ผ่านโฆษณาในสตรีมภายในหนึ่งเดือน สามารถทำได้หรือเปล่า มือใหม่แบบเราก็ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมาแชร์ข้อมูลดีๆอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะการที่มือใหม่อย่างเราเนี่ยค่ะจะผ่านโฆษณาในสตรีมและมีเพื่อน ห้าพัน คนนะคะ การรับชมนะคะวิดีโอ หกหมื่น นาทีนะคะ ภายใน หกสิบ วันเนี่ยมันเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะแอมมีเทคนิคดีๆนะคะ มาช่วยแนะนำค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะขั้นต้นเลยนะคะ จากปกติที่แอมลงแค่เฉพาะรีลนะคะ วันนี้แอมก็เน้นนะคะในการลงคลิปยาวนะคะ ตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะ ลงคลิปยาวนะคะ แล้วก็แชร์นะคะไปที่กลุ่มนะคะ ที่เราเข้าร่วมไว้นะคะ และแอมก็พยายามไลฟ์สดเยอะๆค่ะ ไลฟ์สดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เปิดค่าการมองเห็น แล้วก็จะเพิ่มจำนวนนาทีให้กับเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ หกหมื่น นาทีแอมเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าได้มาจากไหนนะคะ ก็ได้มาจากเราทำคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำดูภายในหนึ่งเดือนนะคะ แอมก็สามารถผ่านโฆษณาในสตรีมได้แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเกณฑ์การรับรายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดเงินก็เข้ามาทุกวันเลยค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่มันก็เป็นการที่แอมพัฒนานะคะ ฝีมือแล้วก็ความรู้ทักษะนะคะ ในการทำคลิปของแอมอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูหน้าจอนะคะ เวลาที่แอมนะคะโพสต์ในส่วนของตัวคลิปยาวนะคะ แล้วแชร์ลงกลุ่มเนี่ยมีวิธีการทำยังไงนะคะ เพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ